สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อว่า House of Ball นะคะ สถานที่แห่งนี้เป็น museum ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับ Cocktail ไว้ที่นี่ค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ วันนี้ค่ะนอกจากเราจะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ เรายังมาเปิดประสบการณ์ใหม่ นั่นคือเรียนรู้การทำ Cocktail ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับเปิดประสบการณ์ครั้งนี้ เรามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่คนละ 32 ยูโร ซึ่งเราจะมาเรียนรู้การทำ Cocktail ตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะ ใครที่ไม่มีความรู้นะคะ ที่นี่สอนตั้งแต่เรียกชื่ออุปกรณ์ไปจนถึงการทำ Cocktail วันนี้เราจะเรียนรู้การทำ Cocktail 2 ดื่มด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่า Cocktail ที่เราทำเราก็จะดื่มนั่นเอง นอกจากการทำ Cocktail แล้วนะคะ หลังจากที่เราเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ เราก็จะได้ฟรีอีกหนึ่งดื่ม ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้รวมหมดแล้วทุกอย่างค่ะสำหรับใครที่มาอัมสเตอร์ดัมนะคะ อย่าลืมพลาดกิจกรรมนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Enjoy Cocktail ค่ะ